สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ก็กลับมาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะเป็น ผมจะแนะนำวิธีการเลี้ยงหอยขมนะครับ เบื้องต้นนะครับ กรณีที่เลี้ยงยังไงนะครับ ให้หอยขมไม่ตายนะครับ และการดูแลหอยขมนะครับ ผมในระยะแรกที่เราเลี้ยงนะครับ ผมก็จะพูดถึงในระยะแรกนะครับ เพราะว่าผมได้ทำการเลี้ยงมาแล้วประมาณ ห้าถึงหก วันเนาะก็ประมาณ ห้า วันนะครับ หก วัน ตอนนี้หอยก็ไม่ตายแต่อย่างใดเนาะ โดยที่ผมเลี้ยงในบ่อซีเมนต์นะครับ ใช้น้ำบาดาลในการเลี้ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมการเตรียมบ่อนะครับ เราก็จะเตรียมบ่อเหมือนที่เราเลี้ยงปลาทุกประการนะครับผมวงท่อซีเมนต์มาใหม่ๆนะครับ เราก็ ทำการเปิดน้ำใส่ให้เต็มบ่อเลยนะครับ แล้วก็สับต้นกล้วยใส่นะครับ ประมาณ เจ็ด วันนะครับ เจ็ด วันขึ้นไปเนาะให้ต้นกล้วยเนี่ยมี เขาเรียกว่าอะไรเน่านะครับ มีการเน่าแล้วก็เราค่อย เอาต้นกล้วยออกแล้วก็เปิดน้ำ ล้างให้สะอาดนะครับผมหลังจากที่เราเอาต้นกล้วยออกนะครับ ล้างบ่อทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้นะครับเราก็เปิดน้ำใส่เลยนะครับ เปิดน้ำใส่ให้เต็มบ่อเลยนะ แล้วก็อาจจะใส่พวกเศษไม้นะครับ เศษหินนะครับ หินแตกหินอะไรต่างๆนะครับ ที่เราจะให้หอยเนี่ยอยู่อาศัยได้นะครับ ก็ใส่รวมๆกันไปนะครับ กองอยู่ตรงนั้นแหละ เปิดน้ำเต็มนะครับ ใส่หินใส่ไม้ต่างๆนะครับ แต่ว่าอย่าเพิ่งใส่ พืชสดนะครับ อย่าใส่โดยเด็ดขาดนะ แล้ว เราจะใส่พวกพืชน้ำนะครับ พืชน้ำลงไปเลยนะครับ ใส่พืชน้ำนะครับ พืชน้ำกับพืชสดที่เป็นเราตัดมาแช่เนี่ยมันคนละอย่างกันนะ เราอันนี้พืชน้ำก็คือพืชที่มันอาศัยอยู่ในน้ำนั่นแหละ พวกผักตบ พวกอะไรล่ะ จอกแหนนะครับ หรือว่า กระเฉดน้ำอะไรอย่างเงี้ย เราก็ใส่ไปนะครับ ทีนี้นะครับ หลังจากนั้นอีกประมาณ สิบห้า วันนะครับ ให้เราสังเกตดูนะครับ ในวงบ่อซีเมนต์ของเราเนี่ย มันจะมีตะไคร่น้ำนะครับ หรือถ้ายังไม่มีเราก็ทิ้งไว้ก่อนสักพักนะครับ ไปอีกสักประมาณ ยี่สิบ วันนะครับ มันก็จะเริ่มมีพวกตะไคร่น้ำขึ้นมาเขียวๆนะครับ ผักตรงผักตบมันก็จะสวยงามนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ปล่อยน้ำออกสักครึ่งหนึ่งนะครับ ให้น้ำเนี่ยเหลือครึ่ง ครึ่งท่อนะครับ แล้วก็นำหอยเนี่ยมาปล่อยลงไปได้เลยนะครับ ปริมาณหอยที่ปล่อยลงไปนะครับ ก็วงบ่อของผมเนี่ยประมาณ หนึ่งเมตรนะครับ สูง ห้าสิบเซนติเมตรนะครับ ผมก็จะปล่อยอยู่ประมาณหนึ่งกิโลนะครับ หอยหนึ่งกิโลกรัมเนาะก็ให้มันออกลูกออกหลานไปเรื่อยๆนะครับนี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆเลยในการเตรียมบ่อแล้วก็เลี้ยงหอยขมนะครับ ที่ผมทำอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าผมไม่เคยเลี้ยงนะครับ แต่ผมก็พยายามศึกษาข้อมูลแล้วก็ลองมาปรับใช้ในแนวทางของตัวเองนะครับ ก็เป็นวิธีการที่ผมทำแล้วหอยไม่ตายนะครับย้ำว่าหอยไม่ตายเนาะแล้วก็ บ่อซีเมนต์เนี่ยไม่ได้ใส่ดินนะครับ อันนี้ก็คือผมอยากลองดูก่อนเนาะถ้าเกิดมันตายเนี่ยผมค่อยใส่ดิน แต่ว่าตอนนี้ก็คือ บ่อซีเมนต์เนี่ย ที่ผมเลี้ยงเนี่ยไม่ได้ใส่ดินหอยยังไม่ตาย ก็สรุปได้ว่าตอนนี้เนี่ยยังโอเคอยู่สำหรับวิธีการเลี้ยงแบบแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับการ เลี้ยงหอยนะครับการให้อาหารนะครับสำหรับการให้อาหารเนี่ยผมก็จะใช้อาหารที่เป็นอาหารปลาดุกที่ผมเลี้ยงปลาดุกนะก็คือผมมีอาหารปลาดุกอยู่แล้วปลาดุกเล็กนะครับผมก็จะหยิบมาหยิบหนึ่งหยิบมือเนี่ยนะครับแล้วก็โขลกนะครับโขลกโขลกให้ละเอียดนะครับแล้วก็โรยนะครับโรยในวงบ่อนะครับให้มันทั่วๆนะครับไม่ต้องเยอะนะครับโรยให้มันทั่วๆเฉยๆนะครับแล้วก็ระยะเวลาการให้เนี่ย สองถึงสาม วันต่อครั้งให้ช่วงเวลาเย็นนะครับทำไมถึงให้ให้ช่วงเวลาเย็นนะครับเพราะว่าผมที่ผมสังเกตดูก็คือว่า หอยเนี่ย ในช่วงกลางคืนเนี่ยมันจะขึ้นมารอบบ่อนะครับมันจะขึ้นมาข้างบนเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันมานอนหรือมันอะไรนะแต่ว่ามันขึ้นมาข้างบนเนี่ยเยอะนะครับแล้วก็ในช่วงกลางวันเนี่ยรู้สึกว่ามันก็จะหายหลบอยู่บ้างอะไรบ้างแต่ว่าผมก็จะให้อาหารในช่วง ช่วงเย็นนะครับก็จะ คิดว่าหอยมันจะได้กินช่วงเย็นนะ <laughs> พูดง่ายๆนะครับผมอันนี้ก็คือเป็นวิธีการให้อาหารของผมนั่นเองนะครับตอนนี้น้ำยังไม่มีการเน่าแล้วก็ยังไม่มีผลว่ามันจะเน่าจะเสียนะครับเพราะว่าพืชน้ำของผมเนี่ยผมก็ใส่ลงไปแล้วก็ สิ่งสำคัญเลยก็คือพืชสดนะครับผมจะไม่เอาพืชสดเนี่ยไปแช่ใน ในอ่างหอยของผมแน่นอนเนาะอย่างเช่นพวกก้านมะละกอพวกอะไรเงี้ยนะครับก็ไม่ต้องใส่นะครับแค่นั้นเลยนะครับมันก็อยู่ได้แล้วนะครับอ้อที่สำคัญอีกหนึ่งเรื่องนะครับก็คือปลานะครับเราต้องมีการปล่อยปลาลงไปในอ่างในท่อวงบ่อซีเมนต์ด้วยนะครับผมใช้เป็นปลาหางนกยูง สองสาม ตัวนะครับตัวเล็กๆเนาะ สองสาม ตัวเพื่อที่จะให้มันกิน ลูกน้ำยุงลายนะครับเพราะว่าบ่อที่เราเลี้ยงหอยขมเนี่ยมัน มันต้องเป็นน้ำสะอาดนะครับแล้วก็น้ำใสนะครับน้ำลักษณะนี้เนี่ยมัน เอ่อมัน เป็นข้อดีของ ยุงลายนะครับยุงลายชอบมากๆนะครับก็คือน้ำใสน้ำนิ่งนะครับน้ำใสน้ำนิ่งแล้วก็ไม่ขุ่นนั่นเองเนาะพูดง่ายๆมันก็จะชอบมาวางไข่ครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราไม่มีปลาเนี่ย ยุงลายหรือว่าลูกน้ำยุงลายเนี่ยมันก็จะเต็มบ่อนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่คุ้มแน่นอนถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงหอยแล้วคนในบ้านโดนยุงลายกัดเนาะมันก็จะไม่คุ้มนะครับนี่ก็เป็นเบื้องต้นนะครับในการเลี้ยงที่ผมทำอยู่เนาะแล้วก็คิดว่ามันก็สำเร็จไปในระดับหนึ่งนะครับสำหรับหอยขมนะครับซึ่งมันไม่ตายเดี๋ยวผมจะให้ดูเนาะอ่านะครับผมก็เนี่ยก็เป็นบ่อหอยขมนะครับ ที่ผมเลี้ยงอยู่เนาะน้ำก็ไม่เยอะนะครับตอนนี้เนี่ยมันก็เกาะอยู่ตามริมริมขอบบ้างนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะไม่ค่อยเกาะเนาะ มันก็จะเดินลงหาอาหารอยู่ใต้บ่อนะครับ ตัวที่ผมเลี้ยงนะผมไม่แน่ใจว่าของคนอื่นของเพื่อนๆของท่านผู้ชมเนี่ยเป็นไหมนะครับผมก็มันก็จะเกาะอยู่ตามผักตบชวาหรือว่า เกาะอยู่ตาม หินนะครับหินที่ผมเอาลงไปให้มันเกาะเนาะอยู่ตามหินตามอะไรต่างๆนะครับ เห็นไหมฮะแบบนี้เลยนะครับ อ่ามันก็จะ เกาะอยู่แบบนี้นะครับหาอาหารขอบบ่อบ้างนะครับแล้วก็อยู่ก้นบ่อบ้างนะครับก็ เต็มไปหมดเลยเนาะที่เห็นดำๆเนี่ยจริงๆน้ำมันใสนะแต่ว่า มันสะท้อนน่าจะสะท้อนจากผ้าข้างบนนะครับผ้าข้างบนผมใช้สแลนสีดำนะครับมันก็เลยสะท้อนเหมือน เหมือนมันดำมากเลยเนาะ <laughs> เหมือนน้ำมันดำอ่ะพูดง่ายๆแต่จริงๆแล้วน้ำไม่ดำเนาะผักตบชวาก็กำลังสวยเลยครับตอนนี้ อ่าพืชจะเห็นว่าพืชน้ำนะครับ ของผมเนี่ยสวยงามนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยผมจะไม่มี พืชสดนะครับที่ลงไปไว้ให้หอยมันกินเนาะเพราะว่าผมคิดว่ามันกินนะครับพวกตะไคร่น้ำนะครับพวกอะไรต่างๆที่เราให้มันไปได้บ้างนะครับมันก็น่าจะเพียงพอแหละนะครับคงไม่ต้องไปเอาอาหารอะไรมาเสริมอะไรมากนะครับเดี๋ยวน้ำมันจะเน่านะครับแล้วมันก็จะอยู่ยากนะครับ <laughs> ผมไม่ค่อยอยากเปลี่ยนน้ำมันเท่าไหร่นะครับถ้าน้ำมันโอเคแล้วอยู่ได้แล้วผมก็อยากให้มันอยู่แบบนี้เนาะเราก็ถ้าน้ำลดเนี่ยผมก็เปิดน้ำบาดาลแล้วก็เติมลงไปได้เลยนะไม่ได้มี ไม่ได้มีไอการไปพักน้ำพักอะไรมากมายนะครับเปิดน้ำแล้วก็เพิ่มขึ้นไปได้เลยนะครับ ตัวนี้ผมเลี้ยงมาได้ประมาณห้าวันแล้วนะครับห้าวันแล้วแหละ ก็ยังไม่มีหอยตายเนาะมันมีตายอยู่บางส่วนเนาะ แต่มันเล็กน้อยมากนะครับถ้าเทียบกับปริมาณที่ผมเอาลงไปนะครับเยอะมากนะครับปริมาณที่ผมเอาลงไปน่าน่าจะเกือบเกือบสองกิโลมั้ง กิโลกว่าๆนะครับ ก็มีตายบ้างนะครับตัวที่ตายก็คือมันจะลักษณะของมันก็คือมันจะนิ่งนะครับผมแล้วก็หงายท้องขึ้นนะครับแล้วก็จะอยู่ลักษณะนั้นเนี่ยนานนะครับเราสังเกตดูมันจะอยู่นานมากเลยวันสองวันมันยังเป็นอย่างนั้นอยู่ก็แสดงว่ามันตายแล้วฮะ <laughs> ก็ง่ายๆเนาะก็ ค่อยๆสังเกตแล้วก็ ดูพฤติกรรมมันไปเรื่อยๆนะครับสำหรับหอยนะครับเราไม่ต้องไปเลือกตัวผู้ตัวเมียหรือว่าอะไรนะครับเพราะว่ามันมีสองเพศอยู่ในตัวเดียวกันนะครับสำหรับพื้นที่นะครับผมแนะนำให้เป็นพื้นที่ที่มีแสงแดดโดนบ้างนะครับก็คือเป็นแสงแดดรำไรนะครับก็ให้มันโดนแสงแดดบ้างนะครับแล้วก็อย่าให้มันโดนแสงแดดตรงๆจนเกินไปเนาะถ้าส่วนใหญ่ก็คือเราอาจจะวางท่อวงบ่อซีเมนต์เนี่ยใต้ต้นไม้นะครับอาจจะช่วงเช้าโดนแดดบ้างนะครับช่วงเย็นอาจจะโดนแต่กลางวันแดดจัดๆอาจจะ ให้มันเป็นร่มเข้าไว้นะครับผมซึ่งโดยธรรมชาตินะครับที่อยู่ธรรมชาติเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้อยู่แล้วเนาะก็ถ้าสมมุติว่าห้วยหนองคลองบึงเนี่ยปกติมันก็จะโดนแสงอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหอยก็สามารถโดนแสงได้นะครับไม่ควรที่จะเป็นปิดทึบตลอดเวลาเนาะก็แนะนำเพื่อนๆนะครับจากที่ผมสังเกตในสิ่งต่างๆที่บางทีเราเลี้ยงเนี่ยเราต้องดูนิสัยมันนะครับแล้วก็ดูพฤติกรรมของมันด้วยว่ามันอยู่ยังไงพื้นที่ที่มันอยู่อยู่ยังไงมันกินยังไงนะครับแล้วก็การสืบพันธุ์การขยายพันธุ์ของมันเนี่ยเป็นยังไงเนาะก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับสำหรับ เทคนิคการเลี้ยงหอยขมยังไงไม่ให้ตายนะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมผมก็จะทำคลิปแบบนี้แหละครับต่อไปเรื่อยๆเนาะก็ยังไงนะครับก็ฝากกดไลค์ให้เป็นกำลังใจเยอะๆแล้วกันสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ